นี่พ่อได้โบนัสเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่แล้วลูก
มุกขอซื้อ iPhone รุ่นล่าสุดเลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวพ่อคิดดูก่อนกันแล้วกันนะ
ไหนพ่อบอกว่าจะเอาเงินนั่นให้หนูไง
พ่อไม่ได้รับปากนะลูก
ที่พ่อเห็นเพื่อนสำคัญกว่าลูกใช่ปะ
แกมีอะไรบอกฉันได้นะก่อนนะ
ขอบใจมากเพื่อน
อ้าวมุก
น้องมุกกลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีค่ะ
ป้อมยังไงเจ้าก็ขอบใจแกมากเลยนะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวกลับก่อน
ถ้าหากว่าแกมีปัญหาอะไรเนี่ยโทรหาฉันได้ตลอดนะเพื่อน
ขอบใจมากเพื่อน มุกลุงกลับก่อนนะลูก
นี่เพื่อนพ่อเขามาขออะไรอีกอะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกพอดีตอนนี้ลุงกรณ์เขาเดือดร้อนนะลูกพ่อก็เลยช่วยเขานิดหน่อยอ่ะ
นิดหน่อยเหรอพ่อเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยอะ นี่เขาคงไม่ได้มาขอเงินอีกแล้วใช่ปะ
เอานะ พ่อก็ไม่ได้ช่วยจนเราเดือดร้อนอะไรนี่ลูก
พ่อใจดีเกินเหตุขออะไรก็ให้ไปหมดเลยอะ นี่ถ้าเขาขอลูกสาวไปนะคงยกให้ไปด้วยเลยมั้ง
มุก มันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะลูก ลุงกรณ์เนี่ยเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยนะ พ่อเองต่างหาก ที่เป็นฝ่ายเต็มใจหยิบยื่นให้เขาอะ
พ่อไม่ต้องมาพูดเลยเห็นเป็นงี้ทุกทีอะ ไม่คุยด้วยละ พ่อคะ
อ้าว ว่าไงลูก
นี่พ่อได้โบนัสเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่แล้วลูกพ่อได้มาเกือบแสนเลยล่ะ
โห ดีจังเลยอ่ะ งั้น มุกขอซื้อ iPhone รุ่นล่าสุดเลยได้ไหมคะ
มุก นี่ลูกจะซื้อโทรศัพท์เครื่องละครึ่งแสนเพราะว่ามันแพงไปนะลูก
นะคะพ่อ นะ ถือว่าเป็นของขวัญที่มุกใกล้เรียนจบไงคะ นะคะ
เดี๋ยวพ่อคิดดูก่อนกันแล้วกันนะ
เย้ ขอบคุณมากเลยนะคะพ่อน่ารักที่สุดเลย
เอาไปก่อนนะเพื่อนโชคดีนะที่ฉันได้รับโบนัสมาเนี่ย เอาไปใช้ก่อนเลย
ขอบใจมากเลยนะป้อม ถ้าไม่ได้แกเนี่ย ฉันกับแม่แย่แน่ๆเลย
ฉันเอาใจช่วยนะเพื่อนมีอะไรก็บอกได้
ขอบใจมากเพื่อน งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปจัดการเรื่องนี้ก่อนนะ
ได้เพื่อนมีอะไรก็บอกกันแล้วกันนะ
พ่อ เมื่อกี้หมายความว่าไงอะ ไหนพ่อบอกว่าจะเอาเงินนั่นให้หนูไง
พ่อไม่ได้รับปากนะลูกพ่อแค่บอกว่าดูก่อน แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์ของลูกเนี่ยมันเกินความจำเป็นนะมุกเอางี้ไหม เดี๋ยวลูกไปซื้อโทรศัพท์ที่ราคาถูกกว่านี้พ่อยังมีเงินอยู่นะลูก
พ่อทำแบบนี้ได้ไงอะ พ่อรับปากหนูไว้แล้วนะ
มุกใจเย็นก่อนได้ไหมลูก มันต้องมีเหตุผลนะ
พ่อนั่นแหละที่ไร้เหตุผลอะที่พ่อเห็นเพื่อนสำคัญกว่าลูกใช่ปะ
ถ้าหากว่าลูกอยากจะรู้เหตุผลเนี่ย เดี๋ยวพ่อพาไป
แม่กินข้าวกันหน่อย เดี๋ยวจะได้กินยานะ อีกนิดนึงแม่ พวกเราในโชคดีนะแม่ ที่ป้อมมันให้เงินมาช่วย
แล้วนี่ ไปรบกวนเพื่อนเขาหรือเปล่าล่ะลูก
ผมก็พยายามทยอยคืนมันนะแม่ แต่ป้อมมันก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาเงินเนี่ยไปดูแลแม่ก่อน
แกนี่ก็โชคดีนะที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้
พ่อนี่พ่อพาหนูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นั่นไงลูกดูนั่นสิ พ่อพามาให้ลูกเห็นนะว่าลุงกรเนี่ยเขาลำบากขนาดไหน แม่ลุงกรเนี่ยล้มป่วยเขาต้องดูแลไม่ห่างเลยนะลูก ลุงกรเนี่ยเขาไม่มีงานทำ แล้วมุกดูสิลูก ว่าบ้านเขาแย่กว่าบ้านเราขนาดไหนอะ จะไม่ให้พ่อช่วยได้ยังไงอะ
หนูไม่อินนะพ่อ นั่นมันก็ปัญหาของเขาอ่ะ อีกอย่างนั่นก็แม่ของเขาเองด้วยเขาก็ต้องดูแลจัดการอะไรของเขาเองสิ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยที่พ่อต้องไปช่วยเหลือเขาขนาดนั้นน่ะ
มุก งั้นมุกฟังเรื่องนี้ให้จบนะลูก
โอ้ยลูกเอ้ย แม่มันก็ใจดำนะทิ้งไปได้ลงลูกยังตัวเล็กแค่เนี้ย
ผมเองก็ไม่นึกเหมือนกันนะครับแม่ อยู่กันมาจนมีลูกเนี่ย มันยังทิ้งผมไม่มีคนอื่นแล้ว
เอานะป้อมปล่อยมันไปเถอะตอนเนี้ยคิดถึงเรื่องลูกไว้ก่อน
ฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรเลยนะกรณ์ นี่ถ้าหากว่าฉันไม่ติดลูกเนี่ย ฉันคงตายไปแล้วล่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่คิดแบบนั้นนะลูกนะ
เงินทองผมก็ไม่เหลือเลยครับแม่มันเอาไปหมดเกลี้ยงเลย
เอานะ เงินทองมันของนอกกายไม่ตายแล้วก็หาใหม่ได้
ฉันมืดแปดด้านเลยวะกรณ์ ตอนนี้ก็ตกงานด้วยอะ
เออนี่ ฉันรู้จักเสี่ยอยู่คนหนึ่งนะตอนเนี้ยเขากำลังหาคนไปทำงานอยู่เงินดีมากเลยนะแต่ว่างานอาจจะหนักซะหน่อยอะ
แล้วถ้าหากว่าฉันไม่ทำงานเนี่ย ฉันจะมีเวลาเลี้ยงลูกได้ไงอะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวแม่จะดูแลเจ้ามุกมันเอง
คือ
เฮ้ยป้อมไม่ต้องคิดมากเลยเราเพื่อนสนิทกันนะเว้ย
อืม
แล้วแกก็มากินอยู่ที่นี่แหละจะได้สะดวกในการดูแลลูกด้วยไง
เออมาอยู่ด้วยกันซะที่นี่แหละเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวเลี้ยงทั้งลูกทั้งหลานเลย
ขอบคุณครับแม่
ใจจริงอะนะฉันก็อยากให้แกทำงานที่ร้านนี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดแกได้ไปทำงานกับเสี่ยที่ฉันรู้จักเนี่ย
อืม
มันจะได้เงินดีมากเลยนะป้อมอาจจะเปลี่ยนชีวิตแกได้เลยแหละ
อืม
ขอบใจแค่มากนะก่อน นี่ถ้าหากว่า ฉันไม่ได้แกกับแม่เนี่ย ป่านนี้ฉันกับลูก ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ไม่ต้องคิดมากนะลูกนะ
ขอบคุณแม่
เนอะ ไอ้มุก
เมื่อก่อนเนี่ย ลุงกรเขาเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารที่มีกิจการเติบโตมาก แต่เสียดายนะลุงกรโชคไม่ดีโดนหุ้นส่วนโกงจนหมดตัว
แล้วก่อนหน้านี้เขาไปอยู่ไหนมาคะ ทำไมหนูจำไม่เห็นได้เลยว่าพวกเขาเคยเลี้ยงดูหนูมา
เรื่องนี้มันนานมาแล้วลูก และอีกอย่างเนี่ยสองคนแม่ลูกเนี่ยเขาก็ย้ายบ้านหนีหนี้ จนพ่อออกตามหาจนมารู้เนี่ยว่าเขามาอยู่ที่นี่ พ่อถึงได้มาเห็นชีวิตเขาเนี่ยว่าเขาลำบากขนาดไหน พ่อเลยต้องตัดสินใจที่จะช่วยพยุงชีวิตสองคนแม่ลูกนี้ให้ได้ เพื่อเป็นการทดแทนที่เขาเคยช่วยเรามานะลูก
หนูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ พ่อคะ เราเข้าไปเยี่ยมคุณย่ากันเถอะค่ะ
งั้นไปสิลูก ก่อน แม่สวัสดีครับ
ไอ้ป้อมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คือหนูอยากมาเยี่ยมคุณลุงกับคุณย่าเองค่ะ
นี่หนูมุกเหรอลูก โตเป็นสาวขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูจำไม่ได้เลยว่าคุณย่ากับคุณลุงเคยเลี้ยงดูหนูมาค่ะ แต่ว่าพ่อเล่าให้หนูฟังทั้งหมดแล้วนะคะ หนูขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษลุงกรณ์ด้วยค่ะ ถ้าหนูทำพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีออกไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรเลยลูกไม่เป็นไรนะไม่ต้องขอโทษหรอกลุงเข้าใจมาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน ป้อม ฉันขอบใจแกมากเลยนะที่ผ่านมาที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด ถ้าเราผ่านความยากลำบากตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่เนี่ย ฉันสัญญาเลยว่า ฉันจะไม่ลืมบุญคุณแกเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ค่อยๆเดินนะคะ
แม่สวัสดีครับ โอ้ยแข็งแรงแล้วนะแม่เดินคล่องเลยอะ
หนูไปรับลุงกับย่ามาเองละค่ะ เดี๋ยวนี้เรากินข้าวพร้อมหน้ากันนะคะ
ดีเลยมุกให้ย่านั่งก่อนลูก
ได้ค่ะ
เออ งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้ลูกกับหลานกินเลยนะ
แม่ไหวเหรอครับ
ไหวสิ แม่แข็งแรงนะ
อืมงั้นก็ดีเลยครับแม่ผมเนี่ยคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่อยู่พอดีเลย
งั้นเดี๋ยวมุกไปช่วยดีกว่าค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวมานะ
ครับ
เฮ้ยป้อม นี่แกไปคุยอะไรกับลูกอะเมื่อก่อนดูมุกเขาไม่ค่อยชอบฉันเลยอะ
ฉันก็แค่เล่าความจริงให้กับมุกเขาฟังอะว่าที่เรามีทุกวันนี้ได้อะ ก็เพราะว่าแม่กับแกเนี่ยช่วยพวกเราไว้
ขอบใจแกมากเลยนะป้อม แกเป็นที่พึ่งเดียวสุดท้ายที่ ฉันกับแม่เหลืออยู่จริงๆ
ฉันเองก็ต้องขอบใจแกแล้วก็แม่มากนะกรณ์ ที่ทำให้ฉันกับลูกผ่านความยากลำบากมาจนมีทุกวันนี้ได้อะ เมื่อได้รับมาไม่ว่ามากหรือน้อย ก็จงรู้จักตอบแทนกลับไปด้วยความจริงใจ คนที่ไม่ลืมบุญคุณคน เมื่อถึงคราวที่ตกที่นั่งลำบาก ก็จะยังคงได้รับการเกื้อหนุนอยู่เสมอ ใช่แล้วเพราะ <coughs> อะไรวะเนี่ย
หนูอยากมาเยี่ยมคุณ
คุณร้าย
ลุงกับคุณย่า
คุณร่าคุณร่า
นิดหน่อยอะไรอะพ่อ เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยอะ นี่คงไม่ได้
โอ้ยขอโทษลูก เป็นอะไรโทษโทษ คนที่ไม่ลืมบุญคุณคน เมื่อถึงคราวที่ตกที่นั่งไอ้